สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวขนมญี่ปุ่นอันนี้นะ เป็นขนมสายไหมป้าแปะ นะคะ ข้างมาเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ก็เดี๋ยวมากินกัน ต้องแกะก่อน นี่ตรงนี้ไม่ให้ฉีกค่ะ ชิง เรียบร้อย หอมมากเลยนะข้างในเป็นอย่างนี้ค่ะ ที่ดึงออกมาให้ดู อย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนปุยนุ่นเลย โอเคมาอุ้ย จ้ะ มันกระเด็น นี่มาชิมกัน อร่อย เบามาก เหมือนแตกเลย ไม่ค่อยแตกอ่ะ อร่อยนะ นี่ยังมีเมล็ดซ่อนอยู่อุ้ย อืม เปรี้ยวมากเลย คือมันมีป่องของเปรี้ยวซ่อนอยู่ นี่นะ เปรี้ยว ก็อย่าลืม ไปหาซื้อลองดูนะ โอเคก็อย่าลืมหาซื้อลองดูนะ บ๊ายบาย